สวัสดีครับผม มื้อนี้มีเมนูเด็ดครับผม พุงปลาข่อครับผม ติดตามชมต่อไปครับ มาเฮ็ดอิหยัง เอามาทำการล้างก่อนครับผม โอ้ หลายเติบด้วยครับ ครับผม ล้างคือเก่าครับผม สาวๆ ครับผม ล้างแล้วเราก็เอามันสะดำคือเก่าครับผม เทเลยครับ รสชาติดี ครับผม ทิ้งมันสะเด็ดน้ำ เดี๋ยวพาไปปรุงต่อครับผม ระหว่างที่รอให้พุงปลาเขาสะเด็ดน้ำครับผม มาเบิ่งเครื่องเขาครับผม มีผักอีตู่ลาวครับผม ตะไคร้ครับผม ใบมะกรูดครับผม กระเทียมครับผม พริกแห้งครับผม อันนี้ลูกโดดครับผม ทีเด็ดครับ เกลือลงครับ ตำเลยครับผม ครับผม พอตำนั้นละเอียดครับผม ตำพอหยาบๆ จักหน่อยครับผม นี่ครับ ครับผม ใส่พุงปลาเขาเลยครับ ครับผม เดี๋ยวพาหมักไปปรุงต่อครับผม ครับผม ผงนัวครับ ครับ ทีเด็ดของเขาครับผม น้ำปลาร้าครับ ใส่เลยครับ น้ำปลาครับผม หยอดจักหน่อยครับ ครับผม ผักอีตู่ลาวเขาครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ใส่หลายจะได้หอมๆ หอมเลยครับผม ลูกโดดของเขาครับ ครับผม คนมันเข้ากันเลยครับผม ครับผม เข้ากันแล้วเดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที 10 นาทีครับผม เดี๋ยวเรามาห่อหมกกันครับผม ครับผม ใส่ใบตองเลยครับ ห่อครับผม ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ห่อหมกเฮาครับผม ลงเตาเลยครับผม ติดตามชมต่อไปครับผม ครับผม เดี๋ยวเรากลับทางครับผม โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนครับผม รอมันสุกครับ เอาครับผม สุกแล้วครับผม มันบ่เห็นหุง มันมืดแล้ว ครับผม เดี๋ยวเปิดเบิ่งกันครับผม เอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ย โอ้ โอ้ ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม หมกพุงปลาเฮาครับผม ครับผม เฮาซิมกันครับผม ว่าจะเป็นจั่งใด ฮ้อนๆ เลยครับผม สุดยอดครับผม คักขนาดครับ ขมอ่ำหล่ำอย่างดีเลยครับ